สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบ้านเขาเมืองเราทุกท่านครับผมอาจารย์หรั่งจิตรเกษมงามนิลกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับในวันนี้จะมาชวนคุยกันในหัวข้อการพัฒนาเครื่องบิน F-35 นะครับเป็นเครื่องบินที่มีความสามารถในการขึ้นลงในแนวดิ่งได้ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Short Vertical Take Off Landing นะครับตัวย่อก็คือ SVTOL นะครับหรือเรียกสั้นๆว่า SVTOL TOL ก็คือ Take Off Landing นะครับตัว S ก็มาจากคำว่า Short หรือ V มาจากคำว่า Vertical แล้วแต่ว่าจะเป็นรุ่นไหนจะออกแบบเป็นอย่างไรนะครับเป็นเครื่องบินประเภท Joint Strike Fighter นะครับหมายความว่าเป็นเครื่องบินที่ใช้ในหลายหน่วยด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางนาวิกโยธินซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นกองกำลังที่บุกจู่โจมในภาคพื้นดินนะครับก็จะใช้ F-35 ในการช่วยภารกิจในการโจมตีภาคพื้นดินด้วยนอกจากนั้นยังใช้ในกองทัพอากาศและก็กองทัพเรือด้วยนะครับโดยการใช้ในกองทัพเรือนั้นก็จะเป็นการ ขึ้นลงจากเรือบรรทุกเครื่องบินครับ เหตุที่ชวนคุยในเรื่องนี้ก็เพราะว่า เราได้คุยกันในเรื่องของ F-22 Raptor มาแล้วแล้วก็เพื่อนๆให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ เมื่อผมได้ลองไปค้นคว้าดูก็พบว่าทั้ง F-22 Raptor และ F-35 นั้น ก็มีเรื่องราวและประสบการณ์ที่แชร์กันอยู่หลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับเครื่องบินทั้งสองรุ่นนี้ได้รับการออกแบบและพัฒนาโดยผู้ผลิตเดียวกันก็คือบริษัท Lockheed Martin นะครับโดย F-22 Raptor นั้นเริ่มการผลิตตั้งแต่ปี 1997 จนถึงปี 2012 ในขณะที่เครื่องบิน F-35 Lightning ได้รับการผลิตตั้งแต่ปี 2006 จนถึงปัจจุบันนะครับแต่พอไปค้นคว้าดูจริงๆแล้วก็พบว่าเครื่องบิน F-35 แบบที่ขึ้นลงในแนวดิ่งนี้อยู่ในใจของผู้ออกแบบ แล้วก็อยู่ในใจของกองทัพโดยเฉพาะนาวิกโยธินมานานแล้วนะครับมาก่อน F-22 Raptor ซะอีกนะครับ ก็ตั้งแต่ยุคสงครามเย็นตั้งแต่ประมาณปี 1970 เป็นต้นมานะครับจนกระทั่งมีการริเริ่มใช้งานเครื่องบินตระกูล Harrier เกิดขึ้นในราชนาวีอังกฤษและก็ใน นาวิกโยธินของสหรัฐนะครับหลังจากนั้นถึงจะเข้าสู่ยุคการออกแบบเครื่องบินขับไล่รุ่นต่างๆรวมถึงเครื่องบินขับไล่แบบล่องหน F-22 ด้วยนะครับ สมรรถนะและประสบการณ์ของเครื่องบิน F-22 ที่ถูกนำมาใช้ร่วมกับเครื่องบิน F-35 ก็ได้แก่การออกแบบการล่องหนนะครับ นั่นก็คือทุกอย่างจะต้องเก็บอยู่ในตัวถังของเครื่องบินทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือ อุปกรณ์ใดๆ รวมถึงตัว Material วัสดุในการ coating เพื่อ absorb สัญญาณเรดาร์เพื่อให้การสะท้อนสัญญาณเรดาร์ของข้าศึกน้อยที่สุดนะครับ รวมถึงหมวกของนักบินและซอฟต์แวร์ของเครื่องบินซึ่งเชื่อมต่อกับระบบควบคุมการบินทั้งหมดเข้าด้วยกัน เครื่องบิน F-35 Lightning นั้นเป็นเครื่องบิน Stealth ที่สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 1.6 มัคนะครับ โดยใช้เครื่องยนต์เพียงเครื่องยนต์เดียวที่มีระบบ Thrust Vectoring คือสามารถควบคุมทิศทางของไอพ่นที่เป่าออกมาด้านหลังเครื่องได้ เพื่อช่วยในการบังคับการเลี้ยวการควบคุมการบินได้คล่องตัวมากขึ้น จึงเป็นเครื่องบินที่สามารถใช้ในภารกิจได้หลายอย่างเลยนะครับ เรียกว่า Multi Role Fighter ก็คือเป็นเครื่องบินขับไล่ เครื่องบิน Intercept เครื่องบินทิ้งระเบิด ตลอดจนเป็นเครื่องบินที่ใช้โจมตีภาคพื้นดิน อันนี้สำคัญที่สุดเลยครับ เครื่องบิน F-22 Raptor ได้เข้าสู่สายการผลิตมาทั้งสิ้น 24 ปีนะครับ ใช้เงินในการพัฒนาไปทั้งสิ้นประมาณ 1 ล้านล้านบาทเลยทีเดียว โดยทำการผลิตได้แค่ 195 ลำ แล้วก็ ผลิตลำสุดท้าย หรือเลิกผลิตไปแล้วตั้งแต่ปี 2012 นะครับ ถึงแม้ว่าจะเลิกผลิตไปแล้วก็ตาม แต่องค์ความรู้ในการพัฒนาเครื่องบินล่องหน รวมถึงเครื่องบินสมรรถนะสูง เป็นสินทรัพย์สำคัญ แล้วก็ยังถูกนำมาใช้ในการพัฒนาหลาย ๆ ฟีเจอร์ในเครื่องบิน F-35 นะครับ นั่นก็คือความรู้ในการพัฒนาเครื่องบิน F-22 ก็ถูกนำมาใช้ในการปรับปรุงสมรรถนะของ F-35 ให้ดีขึ้น ประสบการณ์จากเครื่องบิน F-35 ก็จะถูกนำกลับไปใช้ในการพัฒนาเครื่องบิน F-22 ในเจเนอเรชันต่อไปนะครับ อันนี้ก็มองเห็นเลยว่าความรู้ไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่เครื่องบิน F-22 นั้นต้องหยุดการผลิตชั่วคราว เพราะว่าไม่มีคู่ต่อกรจริงๆครับในยุคนี้ สิ่งนี้ทำให้เครื่องบิน F-35 Lightning ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่ได้รับการเปิดตัวตั้งแต่ปี 2006 จนกระทั่งเข้าสู่สายการผลิตและส่งมอบตั้งแต่ปี 2015 เป็นต้นมา ผลิตให้แก่หน่วยงานกองทัพของสหรัฐไปแล้ว 700 ลำนะครับ ซึ่งตามแผนนั้นจะต้องผลิตให้แก่สหรัฐมากกว่า 2,500 ลำ นอกจากนี้ก็ยังต้องผลิตให้แก่สหราชอาณาจักร ให้แก่อิตาลี ออสเตรเลีย อิสราเอล และสิงคโปร์ ตลอดจนญี่ปุ่นและเกาหลีอีกนะครับ ซึ่งคาดว่าจะผลิตรวมทั้งสิ้นไม่น้อยกว่า 3,000 ลำเลยทีเดียว ทั้งหมดนี้ก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการพัฒนาเครื่องบิน F-35 Joint Strike Fighter นะครับ ก็คือไม่ได้ใช้เฉพาะหน่วยงานทางการทหารของสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะครับ ยังใช้ร่วมกันในบรรดาประเทศพันธมิตรของอเมริกาและสหราชอาณาจักรด้วย ซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันจะเห็นว่าประเทศที่ได้รับการอนุมัติ หรือกำลังจะได้รับการอนุมัติให้จัดซื้อเครื่องบิน F-35 ไปใช้ได้ตามที่กล่าวมาแล้วนั้น ก็ล้วนแต่เป็นประเทศที่อยู่ในยุทธศาสตร์ที่จะต่อกรกับจีนทั้งสิ้นนะครับ ก็คืออยู่ในประเทศที่รายล้อมพื้นที่ทางทะเลของจีน ตั้งแต่เกาหลีลงมาเรื่อยๆจนถึงออสเตรเลียครับ ส่วนไทยนั้นส่วนตัวผมเองก็คิดว่าคงจะไม่ได้รับการอนุมัติให้ซื้อเครื่องบินรุ่นนี้หรอกครับ เพราะว่าไทยเราเดินทางสายกลางก็คือกักระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกานะครับ แต่ประเทศที่น่าจะได้รับการอนุมัติให้ซื้ออีกประเทศหนึ่งก็คาดว่าจะเป็นไต้หวันนะครับ นอกจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของเครื่องบิน Raptor F-22 ที่นำไปบรรจุลงในการพัฒนาเครื่องบิน F-35 Lightning จนกระทั่งประสบความสำเร็จแล้วนั้น เราก็ไม่ควรลืมประสบการณ์และองค์ความรู้ที่ได้มาจากการพัฒนาเครื่องบินขับไล่แบบที่ขึ้นลงในแนวดิ่งได้ของทั้งอังกฤษและรัสเซียนะครับ ซึ่งเป็นที่มาของการวิจัยและพัฒนาทำให้เครื่องบิน F-35 Lightning มีความสมบูรณ์แบบมีสมรรถนะสูงได้ในปัจจุบัน ในการออกแบบเครื่องบิน Harrier นั้นมีความยากมากๆเลยนะครับ ถือเป็นความท้าทายทางวิศวกรรมที่ขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิงนะครับ กล่าวคือ เครื่องบินขับไล่ปกติแล้วต้องเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงนะครับ แต่นี่เราต้องการออกแบบเครื่องบินขับไล่ที่สามารถบินขึ้นลงในแนวดิ่งได้ เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์จะต้องถูกออกแบบเป็นการพิเศษโดยเฉพาะเลยครับ เครื่องบิน Harrier ใช้เครื่องยนต์แบบเทอร์โบแฟนของ Rolls-Royce นะครับ ติดตั้งอยู่ประมาณตรงกลางลำตัว โดยมีท่อไอพ่นออกทางด้านข้าง ด้านละ 2 ท่อนะครับ ก็คือ 4 ท่อ อันนี้ถือเป็นเรื่องที่แปลกมากๆนะครับ เราสังเกตเครื่องบินไอพ่นที่เห็นกันอยู่ในปัจจุบัน ทั้งหมดท่อไอพ่นจะเป่าออกทางด้านหลัง ทางตอนท้ายของเครื่องทั้งสิ้น เพราะว่าเราต้องการแรงผลักจากไอพ่นเพื่อผลักเครื่องบินไปข้างหน้านะครับ แต่เครื่องบิน Harrier นั้นต้องการทั้งแรงผลักที่จะผลักเครื่องบินไปข้างหน้า ในขณะเดียวกันก็ต้องการแรงผลักลงในแนวดิ่ง เพื่อที่จะพยุงเครื่องให้ยกขึ้น หรือล่อนลงในแนวดิ่งได้นะครับ จึงย้ายท่อปล่อยไอพ่นแทนที่จะอยู่ทางตอนท้ายของเครื่อง หรือทางตอนท้ายของเครื่องบิน มาไว้ทางด้านสีข้างของเครื่องบินด้านละ 2 ท่อนะครับ คืออยู่ทางตอนหน้า 2 ท่อ และอยู่ทางตอนหลัง 2 ท่อครับ โดยมีฝาท่อหรือ nozzle ปรับองศาได้นะครับ ถ้าต้องการให้เครื่องบินไปข้างหน้าก็จะหมุน nozzle ให้ปล่อยไอพ่นไปทางด้านหลัง เพื่อผลักเครื่องบินไปทางด้านหน้าในแนวราบ ถ้าต้องการขึ้นลงในแนวดิ่งก็จะหมุนท่อ nozzle ให้เป่าไอพ่นลงทางด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะมีแรงพยุงยกเครื่องบินขึ้น หรือค่อยๆ ปล่อยเครื่องบินลงสู่พื้นอย่างปลอดภัยครับ รูปแบบนี้ก็คือการใช้งาน Thrust Vectoring ลำแรกของโลกเลยทีเดียวนะครับ ก็คือการปรับทิศทางของไอพ่นเพื่อช่วยในการบังคับเครื่องบินให้ปรับทิศทางไปในทางที่ต้องการได้มากขึ้น เป็นการช่วยการทำงานของปีกได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ อย่างไรก็ตามการที่ไอพ่นไม่สามารถเป่าไปทางด้านหลังได้ โดยไม่มีอะไรมาบังนะครับ แต่ใน Harrier ต้องเป่าออกด้านข้าง รวมถึงต้องเลี้ยว เพื่อที่จะเป่าลงหรือเป่าไปทางด้านหลัง ก็จะทำให้เสียแรงไปเยอะเลยนะครับ เป็นปัญหาให้เครื่องบิน Harrier ไม่สามารถบินได้ด้วยความเร็วเท่ากับเสียงนะครับ เป็นเครื่องบินที่บินในความเร็ว subsonic เท่านั้นเอง ปัญหานี้จึงกลายเป็นโจทย์สำคัญที่ส่งลูกไปยังบริษัทออกแบบเครื่องบินยักษ์ใหญ่ของรัสเซียที่ชื่อยาโคเวเลฟนะครับ โดยในขณะนั้นประมาณปี 1980 ทางสหภาพโซเวียตก็ได้ให้โจทย์สำคัญแก่ยาโคเวเลฟนะครับว่า you ไปทำยังไงมาก็ได้ที่ I ต้องการเครื่องบินขึ้นลงในแนวดิ่ง และมีความสามารถในการบินที่ซูเปอร์โซนิกด้วย บริษัทยาโคเวเลฟจึงได้ทำการออกแบบเครื่องบินยักษ์ 41 นะครับ โดยสามารถบินได้ที่ความเร็วซูเปอร์โซนิกและมีพลังในการยกตัวขึ้นลงในแนวดิ่งได้สำเร็จนะครับ ในการนี้โดยใช้เครื่องยนต์ทั้งหมด 3 เครื่องด้วยกันนะฮะ ก็คือใช้เครื่องยนต์ใหญ่เทอร์โบแฟน 1 เครื่องที่วางอยู่ทางตอนหลังของเครื่องนะครับ โดยมีท่อไอพ่นปล่อยออกทางตอนท้ายของเครื่องในรูปแบบของ Thrust Vector ก็คือปลายท่อนั้นสามารถควบคุมให้เป่าไปข้างหลัง หรือเป่าลงพื้นในลักษณะ 90 องศาได้ ซึ่งเป็นรูปแบบที่ลอกเลียนมาจาก nozzle ของปลายท่อไอพ่นของจรวดนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นต้นแบบของเครื่องยนต์ที่มี Thrust Vectoring สำหรับรุ่นต่อๆมาในปัจจุบัน ด้วยการที่ไอพ่นสามารถออกจากเครื่องไปยังตอนท้ายได้โดยสะดวกโดยไม่เลี้ยวโค้ง ไม่มีอะไรบัง จึงทำให้เครื่องบินสามารถบินได้ด้วยความเร็วซูเปอร์โซนิกได้นะครับ ส่วนการยกตัวนั้นใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตขนาดเล็ก 2 เครื่องยนต์ทางตอนหน้าที่อยู่ทางหลัง cockpit ของคนขับนะครับ เป็นเครื่องขนาดเล็ก 2 เครื่องยนต์ที่วางในแนวตั้ง โดยเวลาจะขึ้นลงในแนวดิ่งนั้น ก็จะเปิดฝาด้านบนนะครับ ทางตอนหลังของ cockpit คนขับ ก็จะมีการเปิดฝาขึ้นเพื่อรับ อากาศจากด้านบนเป่าผ่านเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตลงไปด้านล่างนะครับ ก็ทำให้เกิดแรงยกตัวขึ้นที่บริเวณด้านหน้า ส่วนทางด้านหลังนั้นก็ใช้ thrust vectoring หมุนไอพ่นจากเครื่องยนต์หลักให้เป่าลงสู่พื้นในลักษณะ 90 องศา ทั้งหมดนี้จึงทำให้เกิดการยกตัวขึ้น เราจะสังเกตเห็นเครื่องบิน F-35 Lightning เวลาขึ้นลงในแนวดิ่งนั้น จะเปิดฝาด้านบนนะครับ อันนั้นก็เพื่อเปิดรับอากาศด้านบนเพื่อเป่าผ่านเครื่องยนต์ ลงไปด้านล่างเพื่อให้เกิด thrust ในแนวดิ่งเพื่อยกตัวขึ้นลงครับ แต่ต่างกันที่ว่าเครื่องบิน F-35 Lightning นั้นไม่ได้ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ต2เครื่องยนต์แบบทางด้านหน้าแบบที่เครื่องบินยักษ์ 41 มีนะครับ แต่เครื่องบิน F-35 นั้นฉลาดกว่ามากเลยนะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตสร้างแรงยกในแนวดิ่ง แต่ใช้กังหันใบพัดคอมเพรสเซอร์ขนาดใหญ่แทนนะครับ ซึ่งแรงขับเคลื่อนกังหันใบพัดเพื่อสร้างแรงยกในแนวดิ่งนี้ ต่อมาจากเพลา มาจากแกนของเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตที่อยู่ทางตอนท้ายของเครื่องครับ ดังนั้นเวลาเครื่องบิน F-35 Lightning จะขึ้นลงในแนวดิ่ง ก็ต้องเปิดฝาด้านบนที่อยู่ทางหลังของ cockpit นักบินนะครับ อันนั้นก็เพื่อรับอากาศเข้าแล้วก็เป่าผ่านคอมเพรสเซอร์ขนาดใหญ่เพื่อสร้างแรงยกในแนวดิ่งครับ การใช้ระบบเพลาขับเคลื่อนกังหันใบพัดคอมเพรสเซอร์ด้านหน้านั้น ก็ทำให้เกิดช่องว่างตรงกลางลำตัวระหว่างคอมเพรสเซอร์กับทางเครื่องยนต์หลักนะครับ ตรงช่องว่างตรงกลางลำตัวนี้จึงถูกนำไปใช้ในการเก็บอาวุธ ทั้งจรวดและระเบิดนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามหลักการออกแบบเครื่องบิน Stealth นะครับ ก็คืออุปกรณ์ทุกอย่างจะต้องถูกเก็บอยู่ในลำตัวครับ ถึงตอนนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับ อ้าว แล้วทำไมอเมริกาจึงไปเอาเทคนิคตรงนี้ของ รัสเซียมาได้นะครับ ก็เพราะว่าในปี 1991 ที่รัสเซียผลิตเครื่องบินต้นแบบยักษ์ 41 ออกมา 2 ลำไปบินโชว์ในงานโชว์ในยุโรปนะครับ ตอนนั้นทางสหภาพโซเวียตก็ประสบปัญหาทางด้านการเมืองและเศรษฐกิจ จึงไม่มีเงินที่จะสนับสนุนให้บริษัทยัคโควเลฟทำการพัฒนาเครื่องบินรุ่นนี้ต่อนะครับ เอาเป็นว่ารัสเซียบอกว่า ทำเครื่องบินขึ้นลงในแนวดิ่งได้ก็พอแล้วนะครับ เป็นการพิสูจน์ว่าทำได้ ทางบริษัทยาโคเวเลฟก็ประกาศหา partner ที่จะพัฒนาเครื่องบินรุ่นนี้ต่อไปนะครับ ซึ่งก็ไปเข้าทางบริษัท Lockheed Martin ของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งมีใจที่อยากจะพัฒนาเครื่องบินขึ้นลงในแนวดิ่งให้ได้อยู่แล้ว ก็ทำเหนียมอายตีฟอร์มอยู่พักหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็มีข่าวออกมา 2 ปีให้หลังคือในปี 1994 ว่าทาง Lockheed Martin และบริษัท Yakovlev ได้เซ็นสัญญาร่วมทุนกันในการพัฒนาเครื่องบินรุ่นต่อไปนะครับ โดยทาง Lockheed Martin ให้ทุนสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาต่อ Yakovlev ประมาณ 400 ล้านเหรียญสหรัฐครับ โดยทาง Lockheed Martin ก็ได้ไอเดียในการพัฒนาระบบยกตัวในแนวดิ่ง โดยใช้คอมเพรสเซอร์ทางด้านหน้าขับเคลื่อนโดยเพลาที่ต่อมาจากเครื่องยนต์หลักนะครับ อันนี้ก็อาศัยประสบการณ์และโน้ตฮาวที่ได้จากเครื่องบินยักษ์ 41 นั่นเอง ดังนั้นเราจะเห็นว่าความสำเร็จของเครื่องบิน F-35 Lightning นั้นต้องอาศัยประสบการณ์และองค์ความรู้ที่สะสมกันมาเป็นเวลานานจากหลายชาติเลยทีเดียวนะครับ ทั้งอังกฤษแล้วก็เยอรมันซึ่งเรายังไม่ได้คุยกันในคลิปนี้ แล้วก็รัสเซีย ประเทศเหล่านี้ในยุโรปจะเก่งในเรื่องของการออกแบบเพื่อเอาชนะข้อจำกัดทางฟิสิกส์ให้ได้นะครับ ส่วนอเมริกานั้นผมว่าเขาจะเก่งในเรื่องของแอปพลิเคชัน ในเรื่องของลูกเล่นแพรวๆในการใช้งานระบบคอมพิวเตอร์ต่างๆครับ ดังนั้นเวลาเพื่อนๆเห็นรูป F-35 Lightning แล้วชอบนะครับ ก็อย่าลืมนึกถึงประเทศอังกฤษกับรัสเซียด้วยนะครับ ที่เขามีส่วนในการสะสมองค์ความรู้เหล่านี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างลองคอมเมนต์กันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ